เอาละครับผมเรามาเล่น quest Hogwarts Lab กันดีกว่านะครับผม quest ดู quest N นะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ไปดูกันได้นะครับผม quest อยู่ใน chain BNB นะฮะถามว่าราคาถูกไหม ต้องบอกว่าราคาน่าจะประมาณ10กว่าบาทนะฮะประมาณนั้นแหละฮะง่ายๆฮะติดตามครับ Hogwarts Lab นะครับ Hogwarts เล่นทัดฟันดัดแม่งเลย กดให้เรียบร้อยนะฮะอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งกด follow ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นนะฮะกด follow ให้เรียบร้อยนะฮะจะมีลิงก์ขึ้นมานะคือเรากดไปแล้วแหละเรากดแล้วก็กดอีกไปนะ คือที่นี่มันเป็นแบบ ต้องใช้ระบบแบบกดซ้ำนะครับผม แล้วก็ like and retweet อะไรไลค์อย่างเดียว ฮะให้เรียบร้อยแต่ขั้นตอนทั้งหมดฮะอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งกด verify ครับ นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เนี่ยขนาดนับ1 ถึง 10แล้วยังไม่ verify ให้เราอ่ะ เนี่ย คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับผมว่าระบบมันแม่ง ช้าไปหน่อยนะฮะคือเราไปดูโปรไฟล์ของเราด้วยนะครับผมเผื่อแบบเราไม่ได้ edit เราไม่ได้เชื่อมโยงกับอะไรนะครับแปลกๆประหลาดๆนะครับผมโอเคเราเชื่อมโยงหมดนะฮะ Connect Reddit ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อไว้ในอนาคตมันมีแน่ๆนะครับผม ทวิตผมมีด้วย Connect Steam ด้วยอ้าว Connect มาให้หมดทุกอันเลยอ่ะ เอาวะ Connect ทวิตด้วยอ้าวเอาให้สุดเอาให้สุด เฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้เข้าทวิตนี่หว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร save ก่อน save โปรไฟล์ก่อนโอเค โอเค คือจริงๆเราอัปเดตไอ้นี่ได้นะฮะคือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับผมว่าการที่เรากดอย่างนี้นะครับผมมันช้านะฮะ ใช่ครับมันช้าครับผมมันช้าจริงๆครับผมแล้วถ้ามันไม่ขึ้นมาก็ต้องรอนะฮะรอไป คือตัวนี้เนี่ยเป็น puzzle นะครับผมเป็น puzzle เกมที่มีการระดมทุนนะครับผมประมาณ8ล้านดอลลาร์นะครับผมและเป็น develop นะที่จะทำเกม จะบอกว่าทำเกมแบบ 100% ก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็น develop ที่เป็น product ออกมานะครับผมซึ่งผมต้องมาดูอีกทีว่าเว็บ3ที่มันจะทำออกมาเป็น AI นะครับ adoption ที่มันออกมาเนี่ยคือเป็นแบบไหนนะฮะเรายังไม่เห็นตัวเต็มๆของมันนะครับผม แล้วผมก็จะมานะฮะวุ่นวายกับ verify <laughs> โอ้ยน่าหงุดหงิดใจจริงๆเลย คุณต้องเข้าใจนะครับผมว่าเนี่ยการ verify มันไม่ง่ายนะฮะ เนี่ยพอเราปุ๊บเนี่ยเราไปเข้าไปดูอีกรอบนะฮะเผื่อว่าเรามีอะไรผิดพลาดนี่กดกระดิ่งด้วยอ่ะแม่งเลยกดให้ครบ เผื่อข้อมูลแม่งไม่ได้ครบนะฮะเราต้องกดให้ครบนะฮะ คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าหลักการที่จะ verify มันง่ายนะฮะใครเห็นก็ว่าง่ายครับวิธีการทำง่ายครับมันยากตรงไหนรู้ไหมครับมันยากตรงที่ว่า ตัวเว็บไซต์หรือตัวเว็บ3ของเขานะครับผมมันไม่ตอบสนองไง เนี่ยมันไม่ตอบสนองไง ต่อให้คุณอยากกดขนาดไหนก็ตามมันก็ไม่ตอบสนองให้คุณนะฮะไอคนที่มันเคลมได้128คนเนี่ยต้องบอกว่าจิตใจมันทำด้วยอะไรนะครับผมวันที่6เดือน7หมดเขตนะครับผมวันที่7เดือน6หมดเขต ขอไป เอาประมาณนั้นแล้วกันนะ มี2ตัวนะฮะตัวนี้ N ไปแล้วเฮ้ยตัวนี้ N ไปแล้วว่ะเสียดายเว้ย ตัวนี้เป็น retweet sub นะครับผมเฮ้ยแต่ N เร็วจังวะเฮ้ยเดี๋ยวนะยังไม่ได้ N เฮ้ยโอ้โห N ไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วอ่ะอันนี้ไม่รู้เลยมีคนเคลมไป8คนเอง พระเจ้าจอร์จ แต่น่ารักครับผมชอบ โอ้ย ได้เว้ยไม่ได้ช่างมันไม่เป็นไร นี่ survey นะครับนี่เข้าไปดูได้ ตัว survey ก็จะเป็น CK นะครับผมในการ survey ออกมานะฮะ รอนะครับผมลุ้นรับนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ มีโอกาสลุ้นรับอย่าลืมไปทำนะครับผม เหลือเวลาอีกแค่วันหนึ่งนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับเหลือวันหนึ่ง เฮ้ยแป๊บนึงนะผมขออนุญาตนะ โอเค เรามี quest อะไรบ้างนะครับมี Pandora ของ World CK Sync นะครับผมมี Dodge Bomb นะ Quest N นะครับผมซึ่งแต่ละตัวมันเฉลี่ยนะมันไม่ได้แบบให้ครบนะครับผมแต่ผมชอบนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็มีโอกาสรุ้นรับนะครับผม มี reward นะฮะให้อยู่ คนร่วมไม่เยอะนะฮะเอามาแข่งขันกันได้ครับ สบายๆ ได้ นะไอพอจะได้ก็ได้เลยไอพอไม่ได้ก็ไม่ได้ยาวอยู่นั่นแหละโอ้เวนเอ้ย เหลืออีก5วันนะครับผมบางอย่างเหลืออีก5วันก็ไปทำซะนะครับผม คือ ผมเน้นนะฮะในส่วนของการที่แบบเงินน้อยก็จริงนะครับแต่เราสะสมเงินน้อยไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะได้เงินมากนะครับผม Visit page นะครับ go continue ขั้นตอนก็ไม่ยากฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกอย่าไปคือเหรียญไม่ต้องไปซื้อนะครับผม โอ้ยมันจะช้าตรงนี้แหละ อันนี้รอ claim reward นะครับผม reward ระดับ2มี Dot Bomb Genesis นะ NFT นะครับผม ถามว่าเอามาทำไมล่ะ ก็มันไม่มีอะไรอ่ะเอามาได้ก็เอามา <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะฮะมันเป็นอะไรแค่เอามาเป็นอะไร เฮ้ย10 ดอลคุณมิ้นไปแค่2 บาทอย่างเงี้ยคุณได้มา400อย่างเงี้ยไม่เอาเหรอ ไม่เอาก็เรื่องของคุณ ผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วเนี่ยเรารอนะครับผมเรียบร้อยแล้วตรงนี้ผมทำเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่มาร่วมสนุกกันนะครับอันนี้เป็นร่วมสนุกนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ไม่เสียตังค์เลยนะกดฟรีนะครับ อันนี้ก็ verify รอ verify verify โอเคเรียบร้อยนี่เคลมได้แล้วเยี่ยม expire เคลมไปเลย 0.38 นะครับผมประมาณ30 3ประมาณ3 บาทนะครับผม ได้ point มาด้วยนะฮะถามว่าเก็บมาทำอะไรฮะ จากใจฮะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยซ้อนกันเฉยเลยโทษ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  เก็บไว้ก่อนปิดไว้ก่อนอันหนึ่ง โอเคนี่เสร็จแล้วรอเคลมนะครับผมแป๊บหนึ่ง ตัว Pandora ผมค่อนข้างที่จะผมมองว่าค่อนข้างใช้เวลานะครับก็เลยแบบ จริงๆทำคลิปไปแล้วล่ะทำคลิป Pandora ไปแล้วนะครับก็ไปดูกันได้ ได้รางวัลเยอะนะไอตัวที่ได้รางวัลเยอะก็เยอะนะครับตัวที่ได้รางวัลน้อยก็ น้อยจับจิตจับใจ นี่ตัวนี้เป็น Quest N นะครับผมอย่าลืมไปทำนะครับผมเหลือเวลาอีกประมาณ1วันนะครับ1วัน5วัน5วัน ไปลองทำกันดูนะครับผมไม่ได้เสียเวลาจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวนะขอปิดบางอย่างก่อนบางอย่างก็เยอะเกินไปลก อันนี้จะเป็นต้องมี50 follower นะครับผมอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับแต่มีลุ้น20ดอลน่ะก็โอเคสำหรับผมนะครับผมโอเคนะเฉยๆอยู่แล้ว แล้วก็จอยนะครับผมอันนี้จอยในส่วนของDreamy นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวจอยของผมมัน เต็มหรือยังนะ Discord ผมไม่ได้ใช้นี่นะครับ ขี้เกียจฮะ <laughs> Verify เรียบร้อยนะครับผม พอ Verify เสร็จแล้วก็จะได้เป็นเจ้าแมวน้ำนะฮะไม่ใช่สิปลาวาฬไม่ใช่เหรอปะ โอเคแล้วก็นี่ครับ have a role นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ leader role in Dreamy World มี leader role เหรอ role role selection festival or list นะ leader เนี่ยครับกดอย่าลืมกดนะครับ สำคัญนะฮะ leader เรียบร้อยครับรอนะครับผมประมาณนั้นเหลืออีก7วันนะครับอันนี้ โอเคครับ อันนี้ฮอกวอตส์นะครับผมก็ฮอกวอตส์นี่ไม่รู้อะไรเลยมั้งรู้สึกนะเหลืออีก5วัน ในการเคลม เดือน7 6เดือน7 2เดือน7 8เดือน7เอ้ยไม่ใช่ดิเดือน6โอ้เวนเนี่ยเดี๋ยวงง เดี๋ยวจะงงกัน โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอดู quest N ก่อน มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมก็มาลองทำกันดูได้ ผมอยากให้คุณลองทำทุกอันนะครับ เพราะว่ามันแจกนะฮะมันแจกจริง ๆ นะครับผม ไอ้ที่มันแจกจริงๆเนี่ยผมอยากให้ทำดูเพราะว่าแบบเฮ้ยอย่างน้อยคุณได้อยู่ในโลกเว็บ3จริง ๆอะโลกเว็บ3จริง ๆ ไม่ใช่แบบโลกเว็บ3ปลอมๆ ไม่ใช่บล็อกเชนปลอมๆ ไม่ใช่ของปลอมๆอ่ะ อันเนี้ยมันจะช่วยคุณได้เข้าใจมากขึ้นนะครับผม ถ้าใครอยากจะไปเข้าไปดูในส่วนของ ในส่วน ที่ มีในเดี๋ยวนะโอ้นี่มัน13 quest เลยเหรอ จบแล้วนี่จบแล้วนี่ว่าไม่ทัน ไหนไม่ทันตัดทิ้งไป ไหนขอดูหน่อยดิ ตัวไหนทันบ้าง Joy Quest 1 6 วัน โอเค ตัวนี้ทันนะครับผม เดี๋ยวผมไปทำ quest ต่างหากให้ดู 1 Bitcoin and USDC นี่ Retweet please use ID House of Bit อันนี้เป็นการพนันนะฮะ ไม่สนไม่ค่อยหนับหนุนเท่าไหร่ โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ไปดูกันได้นะครับ มีอีกเยอะนะครับผม ไว้เจอกันสวัสดีครับ